รู้หรือเปล่าคะปัญหาส่วนใหญ่ที่หลายๆคนสั่งของจากเถาเป่าแล้วจะเจอปัญหาเหล่านี้นะคะซึ่งคนที่โดนส่วนใหญ่จะเป็นคนที่สั่งครั้งแรกไม่มีความรู้นะคะแล้วก็เพิ่งเข้ามาสั่งของจากในเถาเป่าปัญหาใหญ่ๆหลักๆที่ช่วงนี้หลายๆคนเจอนะจะมีอยู่3ข้อด้วยกันมีอะไรบ้างนะข้อแรกก็คือคนที่สั่งของแล้วเลือกส่งตรงโดยที่ใช้ที่อยู่ไทยเนี่ยปัญหาที่หลายคนเจอก็คือจ่ายค่าขนส่งรอบ2ไม่ได้ส่วนใหญ่แล้วนี่จะติดที่ Alipay ก็คือว่าพอเราไม่มีความรู้ใช่ไหมเราก็คือสมัครแต่เถาเป่า Alipay เราก็ไม่ได้ยุ่งเพราะว่ารอบแรกที่เราจ่ายเนี่ยเราใช้บัตรจ่ายรอบที่2นะทุกคนมันจ่ายด้วยบัตรไม่ได้มันต้องใช้ Alipay มันก็เลยเกิดปัญหาก็คือของเนี่ยเราส่งมาถึงไทยแล้วแต่ว่าไม่สามารถที่จ่ายค่าขนส่งรอบ2อันนี้คือเป็นปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยเขาเรียกว่าคำเมืองเขาเรียกว่าเจ็บหัวมากเลยเพราะว่าไม่สามารถที่จะเอาของจากจีนเนี่ยมาไทยได้ปัญหาข้อที่2ที่ส่วนใหญ่เจอนะตอนนี้ก็คือของถูกตีกลับนั่นเองตีกลับในที่นี้ก็คือว่าแอปเขาจะไม่ส่งต่อมายังประเทศไทยแม้เราจะเลือกแบบส่งตรงแล้วก็ตามส่วนใหญ่จะเป็นของที่มีความเสี่ยงในการแตกหักเสียหายแล้วก็เป็นของชิ้นใหญ่นะซึ่งอย่างที่บอกค่ะมือใหม่ไม่รู้นะคะว่าการเลือกแบบส่งตรงสินค้าชิ้นใหญ่ๆนะแม้จะบอกว่าส่งตรงได้แต่ว่าพอของไปถึงคลังของแอปแล้วเนี่ยแอปไม่ส่งตรงก็เลยทำให้เราเจอปัญหาก็คือต้องมาขอเคลมต้องมาขอเงินคืนส่งกลับคืนร้านค้าจีนอีกอันนี้คือเป็นปัญหาที่2ที่หลายๆคนก็หนักใจแล้วก็แก้ปัญหากันอยู่ช่วงนี้นะคะสำหรับข้อสุดท้ายข้อที่3ก็คือมันเป็นปัญหาที่แบบว่าตลกนิดนึงก็คือ พอเราไม่มีความรู้แล้วเนี่ยเราก็เลยเลือกขนส่งนะที่เป็นแบบจ่ายค่าขนส่งรอบ2ในแอปเนี่ยมันจะบอกถูกมากๆเลยก็คือแบบไม่กี่หยวนนะ9หยวน10หยวนแต่พอของถึงคลังของแอปทุกคนมันไม่ใช่แค่นั้นแล้วหลายคนเนี่ยถอดใจก็คือไม่อยากจ่ายแล้วเพราะว่าค่าขนส่งมันไม่ใช่9หยวน10หยวนมันมากกว่านั้นแล้วก็เลยทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากจ่ายค่าขนส่งแบบเป็นร้อยเป็นพันบาทอะไรเงี้ยทำให้หลายๆคนก็ไม่รู้จะเอายังไงดีเพราะว่าตอนนี้ของเราส่งและจะจ่ายดีหรือจะขอเงินคืนดีนะปัญหาเหล่านี้นะคะเราอาจจะเจอได้นะหมายถึงว่าคุณนะคะที่ดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะเจอได้เนาะซึ่งแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะปูนก็ได้เคยแนะนำสอนไปบ้างแล้วนะคะว่าถ้าถูกตีกลับควรทำยังไงนะถ้าเกิดว่าของถึงโกดังแล้วเนี่ยถึงคลังของแอปแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงแต่ส่วนใหญ่ปูนแนะนำคือจ่ายค่าขนส่งรอบ2ไปเลยค่ะถือว่าเราจ่ายค่าความไม่รู้นะในครั้งนี้ซึ่งรอบถัดไปที่ปูนจะแนะนำก็คือถ้าเราจะเลือกนะคะส่งตรงเนี่ยก็ควรที่จะเป็นรวมโกดังแบบครั้งเดียวไปเลยนะจ่ายแบบส่งตรงไปเลยหรืออีกตัวเลือกนึงคือลงแบบโกดังจีนนะคะอันนี้ก็ รู้สึกว่ามันง่ายกว่าจัดการง่ายกว่า แล้วก็ไม่ต้องถูกตีกลับด้วยเนาะคนที่เจอปัญหานะมากกว่า 3 ข้อนี้นะมีอะไรเนาะอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะคะคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ปูนด้วยถ้ามีคำถามอะไรก็พูดคุยกันได้เลยค่ะ